โอ้ย ปานใดสิตกน้อฝนเอ๋ย เอาอันนี้พอดึกเร็วเว้ยกะดึกมาเร็วเว้ยเด้อ บ่มีเสีย มีสุขจะได้คือเก่า อันนี้ส่งบอกกับสี่ทับตะตอน ฮอดกลางคืนก็มีหมอลำกล่อมเอวเล่าสาวเหลือง หมอลำนี่เป็นก็ไปงานเสียบตอนสอง หาแต่งนักสับหมองโว้หันฝีปาก ผู้ที่หนึ่งก็หากป้อนใหญ่จลาด ผู้ที่สองก็หากนามว่าบุญจันทร์ ผู้ที่สามนี่หากนามว่าตัวฉัน เลี้ยงนี้แต่หมอลำใหญ่ไปเห็นว่าลำดี ตลอดพวกเมธีบัณฑิตนักปราชญ์ ตลอดคณะญาติพระสงฆ์องค์การ ขอโปรดเกล้าประทานยาตีลงโทษ ขอบัณฑิตอย่าโกรธให้ยาลำที่แก่ลำละบ่เด่นดอกกระบะละตื่น ลำจังสีนะกะลำคืนเกินไปขาดขาดเกินเกิน หากอยากได้แต่เงินสักผ้าผู้จ้าง วางประจำเงินแล้วถ้าบ่มาอย่าจะทา ถ้าย่านเสียเวลา ของพวกเจ้าพี่น้องพวกของสั่งของคุณ เดี๋ยวนี้จันคิดวุ่นอยู่อยู่พอแห้ง นาตาเสียงห้างก็จะกราบคุณพวก ถ้าเดินตามทางยังได้ก็ตามเดียว ขออย่างเดียวอย่ามาถามมาสองงอแงหาแง่จะนั้นเละไปเอาไปไว้เกียงหลัง เราถึงการพาฟัง ผู้ฟังบ่อย่าหัวเราะ มาที่ไปโศกหมอเปล่าเรียกก็เป็นได้ แต่ก็ยอมผู้ใดจังหวะที่สากล ยอมผู้ใดจังหวะที่สากล ตอนต่อไปต่างอย่าไปคนไหนตามดี คนเลยคน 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 คนละคนเฮานี่แข่งแต่การงาน วาสนาสมภารแจ้งแต่ก็มีได้ พี่จลาด พี่บุญจันทร์ เห็นแล้วว่าคนที่ให้จะย่อโตเกินส่วนระดับ ก็เราสิอมโป่ง ยังเอาสิอมโป่งนางเงา เอาเป็นไดก็ คือจังเว้าคักเว้าแน่ แต่เพิ่นสิยากกูสิเอาหม่องใดน้อ เทว่า กูมารู้ตนเขาแม่ยิ่งแท้น้อ ที่ว่า บ่ต้องคืด มันมีอีกไหม พุ่นละคอยนั่น <laughs> โอ้ มึงมาอีกที แค่สองตัวซ้ำนี่ข่อยมาสิตื่นนะเนี่ย <laughs> ฮู้ไหม ฮู้ว่านกสองตัวบ่บัดเนี่ย บ่ต้องห่วงนำข่อยดอก แต่ข่อยยังบ่ห่วงนำเจ้าของ เจ้าซ่องสิมาคิดยากนำข่อยเอากระดอกกระเดเนาะ บ่ว่าแต่จัน บ่ว่าแต่หลัด ข่อยฟัดใส่กำนันอีกข่อยก็บ่จง ข่อยดึกถ้าพ่อใหญ่ปืออีกข่อยก็บ่ย้าน เขามันก็ตาย เข้าไปแล้วมันบ่ออกมันก็ตาย สิมาห่วงอีหยัง ข่อยฮู้ยินแต่แบบแม่ใหญ่แปนลาวเว้าด้วย แม่ใหญ่แปนเว้าข่อยจำได้ตลอดเลย คำนี้ข่อยเกิดมาข่อยบ่เคยฮู้ยินผีปือย่างนำกันเรื่อยๆ ไปลำนครพนม ย่างนำกันเรื่อยๆ ไป อันนั้นแม่นไผ อันนั้นแม่นไผ อันนั้น แม่ใหญ่แปนถามข่อย พ่อใหญ่รัฐ อันหมู่ย่างเรื่อยๆ ไปน่ะ สีให้มันเบิดเด้อพะนะ บาดนี้ก็ว่าเป็นตาซังนี่เป็นตาอยากหัวพร้อม
ยังบ่โทรมา
ข่อยว่าสิโทรมาเอาเจ้าล่ะ มันไกลบ่ ทอนั่นเว้าเป็นตาอยากหัว บ่ทันโดน มึงสิแพงไปเฮ็ดหยังพานะ
เดี๋ยวค่อนเลี้ยว เดี๋ยวว่าไม่สิไปเป็น
อยู่ซื่อๆ อย่าฟ้าวโซ สิบอกให้ฟัง
แม่นนะ
สิให้มันเบิดโลกกันนะ นี่ก็มีไปทันทีละพะนะเฒ่าห้างแม่ อะก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกล ก็แม่นเสี่ยวกัน เว้าก็เลยแล้วไปดอก ก็เลยหัวขวัญกันแล้วก็แล้ว โอ้ ก็แม่นเฮาเก่งคือโตนี่ เฮาคือสิหมานคือกันล่ะซั่นดอก มึงจะซัวปานนั้นแม่ ปานนั้นว่า อันนั้นมันเรื่องของความเว้าเล่นของลาว ไปถือสมถือสาลาวก็บ่ได้ ลาวมักม่วน บัดนี้พวกเฮาคนละส่วนกับลาว บัดนี้จั่งได้มาเว้ากัน มาได้ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาเทิงฮ้านเทิงเวที พี่กำนันก็ได้ บาดเนี่ยพี่น้องบ้านเฮาก็ดี สะสมและเล่มเอานำพ่อนำแม่นำพี่นำน้อง พอได้ค่ารถหมอลำเด้อพะนะว่า อันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลของหมอลำกับพวกเจ้าภาพมาพ้อกันเนาะอ้ายเนาะ เฮามาเห็นกันแล้วเพิ่นจะว่าจังซี่ ว่าเฒ่าจันทร์บาดเนี่ยเพิ่นว่าฮักกันนี่เห็นหมาก็คือฮอด แม่นบ่แม่ใหญ่คำ คือมานอนลองงองอยู่ปานหนูถืกซิงแต่บาดนั้น เฮ็ดไปตามอัตภาพของเจ้าของนั่นล่ะ เพิ่นว่าฮักกันนี่เห็นหมาก็คิดฮอด บัดซังกันเขาแล้ว มีสร้างกะซับมา มนุษย์ใต้ภูฟ้าหลายอย่างแต่สิเฮ็ด มีแง้มยนต์คนละเม็ด เหลี่ยมหลายแต่ลมเล่น คิดเบิ่งดินกับฟ้ามันไกลกันบ่ยามแม่ บัดซังกันเบิ่งแน่ อยากให้อยู่ฟากฟ้า แต่ปานนั้นบ่ว่าไกล ยามฮักกันอยากให้อยู่ไกลไกล บ่อยากห่างพ่อแม่ เวียกบ่งานการบ่เฮ็ดกะว่าดีทั้งนั้น ยามซังกันมาแล้ว มีนากะว่าโค อันมีโศกกะว่าหวย มีควายตู้ว่ากะปอม มีผ้าห่มกะว่ามีผ้าอ้อม ผืนใหม่กะเป็นดำ มีทองคำของกินกะว่าเป็นของเก้ ถ้าพี่น้องเอ๋ย ยามฮักกันมาแล้ว เฮือนเพเพกะขึ้นนั่ง แดงปูปูพังพัง ฝากะบ่ได้แอม กะยังยองดอกว่าดี พ่อกำนันได้กินหยังจังซี่กะเที่ยวแบ่งเที่ยวปันเด้อพี่เด้อ ได้กินหยังจังซี่กะเที่ยวแบ่งเที่ยวปัน กินนำกันเกลือพริกปลาแดกแกงแลงเช้า ถึงว่ายามกินเหล้าไหใดกะคิดฮอดเด้ออ้ายเด้อ ถึงว่ายามกินซ้างขวดใดกะคิดฮอด คันบ่เอิ้นผู้นั้น คันบ่ชวนผู้นี้ บ่มาแล้วฮอดบ่กิน ยามฮักกันแต่มีกอกอยากกินกะเที่ยวแบ่งกันจูด ดูดนำกันคนละปุกกะเราดีใจย้อน คิดแน่เด้อ คิดเบิ่งก่อนง่อยขี่กะง่อยกันคนละงา ยามสิไป ยามสิมา ยามสิไป ยามสิมา ยามเข้าออกกะเอิ้น เอิ้นแล้วจั่งค่อยไป ยามฮักกันอยากให้อยู่ใกล้ๆ กะเว้าม่วนชวนกัน เที่ยวไปมาหากันกะเซิญบ้านหนานหนาว เอิ้นกันมากินเหล้าซุมแซวว่าปิ้งจี่ เอิ้นกันมากินส้างกะซุมแซวว่าปิ้งจี่ ผิดอย่างเดียวแต่บาดขึ้นนั่นนี่ ปัดลืมเอิ้นว่าหมู่กัน แม่ใหญ่คำทุกข์ยากหายอย่าลักเล่นผัวคนเด้อแม่เด้อ ทุกข์ยากหายอย่าลักเล่นเมียคน เราก็รักษาศีลเราได้อยู่ ทุกข์ยากหายอย่าลักเล่นเมียกัน ผู้ใดมีเงินพันให้แบ่งปันกันใช้ ผู้ใดมีเงินแล้วอย่าจ่ายหลายเด้อเงินดอก บาดถามคืนบ่ได้มันสิยุ่งแก่เจ้าของ เงินคำนี้ไก่เจ้ามันเป็นเขาคืองัวป่า คันถามดีเพิ่นกะให้ ถามฮ้ายผัดไล่สน เห็นคนมาทางนี้พอปานเห็นผีปอบ นี่โตบุญกองบุญโตหนึ่งกำลังเข้ามา <laughs> อ้าว เสียบเลยแม่อา เสียบเลย จ้า สาธุ เห็นคนมาทางนี้พอปานเห็นผีปอบ บัดเจ้าของเห็นลูกหนี้นำอ้อมปะไลฟาน เว้าเพิ่นนี่มีอยู่ทุกหมู่บ้านว่าตั้งแต่มีคน แม่นคนจนคนรวยทุกคนก็เป็นหนี้ ผู้เพิ่นมีพาได้เป็นหนี้หลาย โอ้ ฝากหาพ่อใหญ่เหี่ยว ผู้คนมีพาได้เป็นหนี้หลาย หมู่คนจนได้เป็นหนี้น้อยๆ ไปยืมไสได้แต่น้อย เพราะเขาย้านบ่ส่งคืน น้องเอ๋ย โอ้ยน้อง สาธุ พ่อใหญ่เหี่ยวเอ้ย พี่น้องป้องปายคิดฮอดเจ้าหลาย ผู้นั้นกะทานให้พ่อใหญ่เหี่ยว ผู้นี้กะทานให้พ่อใหญ่เหี่ยว ปานใดน้อสิได้ทานให้พ่อใหญ่จรัส <laughs> โอ้ย บ่แม่นจรัสนี่ดอก จรัสบ้านตู้ข่อยพุ้น จรัสนี่สิตายไหนสิมีคู่ลำดื้อเนาะ อยู่ซื่อๆ เปียง หลับก็บ่แม่นมีหลับแต่เจ้าของแม่เนาะ
ผัวใหญ่ตาย
บ่ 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 บ่ให้ตาย บ่ให้ตาย คันข่อยบ่ตาย เจ้าบ่ต้องตาย ว่าซั่นโลดเนาะ เอา อันนั้นก็แม่นเว้ากับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง ห่างเหินกันไปหลายปีเด้อพี่น้องเด้อ จากบ้านเฮาก็ดี ห่างเหินกันไปหลายปีดีดักให้วางซั่นโลด ปานนี้จั่งได้คงจั่งได้อวยมาหากัน มันอวยมาหากันกะโดนปีจังว่านั่นละ มาฮอดแล้วก็ดีอกดีใจมาพี่น้อง บ้านเฮาก็ต้อนรับขับสู่อย่างดี นี่คือศาสนาพุทธเป็นคนไทย ต้อนรับขับสู่ ข้าวก็หาให้กิน น้ำก็หาให้กิน ได้มากินข้าวฮ่วมพา ได้มากินปลาฮ่วมถ้วย มากินกล้วยฮ่วมหวี มากินปีฮ่วมกา มาอาบน้ำฮ่วมฟาง มาฟังลำม่วนซื่น เพราะฉะนั้นพวกเจ้าอย่าฟ้าวเต้น อย่าฟ้าวตื่น ค่อยเป็นค่อยไป วางใดก็น้ำน้อยค่อยไหล บัดนี้เจ้าว่า คันไข้คันบ่เอากันไปหาหมอก็ตายเท่านั้นติว่า คันจังซั่นก็ถืกความเจ้า เจ้าเว้าถืกแต่วางซั่นโลด เพราะฉะนั้นพวกเฮานี่เฮ็ดจังใด พ่อเฒ่าจันทร์ พ่อเฒ่าละ เจ้ามาวางเป้าแล้ววางใดก็ว่า วางเป้าไว้ เอาผัวดีเป็นใดดี ผัวดีกับผัวบ่ด่าตั๊ว เมียดีกับเมียบ่จ่มตั๊ว ผัวนี่ดีกับผัวบ่เฮ็ดอีหยังกับบ่ปากอีหยังตั๊ว ก็สิไคอยู่ล่ะ มื้อนี้ได้ผัวสอง บุญจันทร์เลย <laughs> โอ้ย จะทำนานทานนะ ที่แค่เดี๋ยวงองๆ แงๆ คือเลยเถาะ เอานี่ดี
เจ้าก็ตีมาแฮง
เอาปานนี้ก็ฮู้จักนะ จะคอยเบิ่ง ย่านเสียเงินสิ บ่เอาดอก เพราะว่าหมู่ลำนำกันอยู่ เพราะฉะนั้นเจ้าก็เลยมาปลงทางให้ข้อย ปลงไว้มาจังใดว่าข้อยเฮ็ดเป็นใดก็ว่า ลำโบราณติ โบราณแกมสมัย โบราณเขาเจ้าเอิ้นว่าของเก่า สมัยไปไสก็ โบราณเป็นหยังเป็นของเก่า สมัยเป็นของใหม่ มื้อนี้มีแต่ผู้เก่าๆ ลำใส่กันละเดียวว่า
ไปลำมื้อวานกับหมอลำสำราญ ได้ยินลาวว่าจังซี่เด้ ลักษณะผัวที่ดีนี่ เขาว่าจังซี่ จักสิแม่นบ่แม่นดอกอาจารย์ หนึ่ง ตื่นแต่เช้าพะนะ กติกามีอยู่ห้าข้อพะนะ หนึ่ง ตื่นแต่เช้า สอง เอางานพะนะ สาม โอ้ย วัด
อันนั้นมันเป็นกติกาของเขา ตื่นแต่เช้าเดาดี สีดูเขาว่า อันนั้นก็บ่เอามาใส่เลย เพราะว่าบ่อยู่ในสมองข้อย บ่ต้องโฆษณาเลย เรื่องของพวกพนันในวางสั่นโลดเอา อันนั้นเป็นของเขา อันนี้เป็นของเราต่างหาก มันเรื่องอะไรจะไปเอาของคนอื่นมาใช้ เพราะเราเกิดมาก่อนพวกนั้นอีก แกวางสั่นโลด ข้อยกับเจ้าจะได้มาพ้อกันบาดนี้ ข้อยก็สิเว้ากับเฒ่าพ่อใหญ่หลัด ข้อยก็สิเว้ากับเฒ่าพ่อใหญ่จันทร์ ข้อยสิพาพวกเจ้าลำโบราณแกมสมัย โบราณมาจากไส โบราณคือของเก่า สมัยนี้คือสมัยใหม่ สมัยนี้สมัยหยัง สมัยนี้สมัยกูแลกหมา สมัยน้ำปลาแลกคะแนน สมัยผู้แทนซื้อสิทธิ์ซื้อเสียง สมัยไก่ตัวละ 100 หมูน้อยตัวละพัน น้ำมันสิเกินขาด รถอยู่ในตลาดสิได้ใส่ไม้พาย ผู้เป็นนายสิยันแหลงของแหน่สิเกิดเป็นทองคำ ผู้มีห้ำสิเป็นเจ้าเด้อพ่อเฒ่าเด้อ บัดเนี่ย เขาสิเกิดอดอยากทองคำ ทองน่าจะผุดขึ้นจากดิน อาวุธไล่จะบินบนอากาศ ฝูงมหาจะผิดเถียง บ้านเมืองจะอึงคะนึงไปด้วยเลือด เหล่าทหารชั้นไทยยังลำบากยังไม่เคยคิด ฝูงนักปราชญ์บัณฑิตสิแย่งกันกินบ้าน ตัตตะวันมีใบลานเปิดอ่านพุทธกาลเคิงวันละคนสิตอน บ่เดี๋ยวคนสิตอน เอ้า เพราะฉะนั้นมันได้กันแล้วบัดเนี่ย เอาไว้เข้ามาว่าจังซี่ สบัดเนี่ย ผัวดุเมียกอ ผัวต่อเมียพาย สมมุติ พวกเจ้าสองคนต้องเป็นลูกข่อย
โอ้
อ้าว มันบ่มีแม่มันสิเกิดจากไส ก็สมมุติซื่อๆ ดีแล้วตัวก็ให้เป็นลูกแม่ อยู่ซื่อๆ เปียงๆ เถียงดีแต่ตาบ่เห็นหุงปานนี้ เป็นตาซังอยู่ตาซัง พวกเจ้ามันต้องมีแม่ ก่อนสิได้เกิดเป็นคนต้องมีแม่ แม่ญิง บัดนี้ตู้ข่อยสิได้เกิดเป็นคนก็ต้องมีพ่อ เพราะฉะนั้นข่อยก็สิเป็นแม่พวกเจ้า สะดวกข่อยสิสั่งสอนพวกเจ้า ของเก่าของโบราณเอามาเทียบโซกันฟัง หล่าเอ้ย ด่าลูกนี่บ่มีบักห่าบักผีบักปอบเด้ พ่อใหญ่เผือก ว้าย ด่าลูกนี่บักห่าบ่มี บักผีบ่มี บักปอบ เขาเจ้าบ่เอิ้นห่าเอิ้นผีขึ้นเฮียนเด้ โบราณตะเก่า คันสิด่าลูก โอ้ย บักอรหังนั่งคอมึงเอ้ย ซั่นดอก เขาเจ้าด่ากัน โบราณ ของโบราณ ซุมื้อนี้จักแม่นหยัง แต่ว่าลูกมันดื้อมันซนเลย จักว่าห่า จักว่าผี จักว่าปอบ จักว่าเป่า เอิ้นมาเบิด บัดนี้ข้อยสิเป็นแม่ของพวกเจ้า บัดนี้พวกเจ้าเกิดจากข้อยแล้ว ท้าวเอ้ย หลานเอ้ย ลูกหลา เออ บ้ามันติกะครับพุ้นตั๊ว เจ้าอย่าปากนะ เจ้าเป็นผู้ปรุงให้ข้อยเฮ็ดอะ ต้องครับ หลานเอ้ย หลา โดยขะหน่อยตั๊ว
หลวงพ่อกับเณรมาก่อน โดย
เออ โดย คนโบราณเพิ่นโดย อันบอกกับผู้ปู่ผู้ย่าผู้เป็นลูกไผกากบาทแต่ตัว สมัยซุมื้อนี้มันแม่ มีแต่เขาโลดแต่ว่า นั่นล่ะหลานเอ้ย เพิ่นว่าเกิดขึ้นมาเป็นชายนี่ชายดีเส้งซาพญาแถนอยู่ฟ้า จังย่อย่องเอิ้นว่าชาย จันเอ้ย ลูกหลา ก็บอกว่าบ่ให้ครับ ยังว่าเอา เออ เอาโดยสักวันยังว่า เอ๊ะ พวกหมู่นี้ซะมาปึกแท้หือ อย่าเอาสมัยเนี่ย ยังว่าสิพาเว้าโบราณก่อน โบราณต้องโดย บ่มีครับ สมัยนี้นี่ครับผม หนูจ๋า หนูจ๋าโลด มันมาหลัดไว้หลักการสิเป็นชายนี่ต้องชายดีเส้งซาพญาแถนอยู่ฟ้า จังย่อย่องเอิ้นว่าชาย สายสายนี้อย่าเป็นสายแก้มแห่เด้อบักหลา เพิ่นว่าสายสายนี้อย่าเป็นสายแก้มแห่ แต่ว่าแก้มหินแห่ก็บ่ให้เป็น แต่ว่าให้แก้มแห่เซื่อๆ เพิ่นว่าสายสายนี้เป็นสายแก้มแห่ แห่แห่นี่แห่สายมีสามอย่าง แห่หนึ่งนั่นแห่พวกเจ้าไปไส แห่หนึ่งนั่นแห่พวกเจ้าไปเข้าวัดเข้าวา อายุ 13 14 ปี แห่พวกเจ้าไปบวชเป็นเณร บวชเป็นเณรให้เจ้าฮู้จักนะ บวชเป็นพระให้เจ้าฮู้จักโม ใหญ่เป็นตนเป็นโตให้ฮู้พ่อฮู้แม่นี่แห่หนึ่ง แห่สอง แห่พวกเจ้าไปเอาลูกเอาเมีย แห่สาม แห่พวกเจ้าไปไส แห่สามยามจะมรณะเมี้ยนตายเป็นผีหนีเป็นเพิ่น มีแต่ญาติพี่น้องเสด็จโกโกเอิ้นนำเจ้าว่าแห่สาม เว้างามๆ เด้อหลา ฟังสาแม่สิบอก แห่เข้าผีป่าช้าบัดยามลมว่าแก่ตาย หลาเอ้ย หลา ก่อนเจ้าเมียซ้อนเจ้าเบิ่งให้มันคักเด้อบักหลา เจ้าเป็นบ่าวห้าวผาดหัว เจ้าก็ฟังแม่บอก นั่นล่ะ คันฟังพ่อแม่บอกสอน ลูกบ่ฟังความพ่อความแม่มันบ่ดีเด้เฒ่าหลัด เพิ่นสิเอิ้นว่าไม้แก่กว่าหลัว จั่วแก่กว่าพระบ่ได้นั่นล่ะ เพิ่นจั่งบอกว่า หลาเอ้ย จันเอ้ย จัน มึงมายุ่มๆ อยู่นี่ ลูกจับข่มขืนเบิดทั้งสองเด้ โดยสะดอ ไปยืนทางนั้น คุณน่ะ โอ้ เข้าใจในแม่เอ ทำไมพูดกันไม่รู้เรื่องวะเหรอ เว้ากันฮู้เรื่องเด้อซั่นล่ะ เพิ่นว่าแห่สามแห่พวกบัดยามล้มแก่ตาย ก่อนเจ้าเมียซ้อนเจ้าเบิ่งให้มันคัก ญิงก็มีหลายญิง ญิงได้มีขีดหน้าผมแดงทางหน้าผาก อันว่าญิงชาตินั้นมันม้างศาสนา บัดมันย่างมันเป็นสีสาสา บัดมันไปมันเป็นสีกลมๆ ถกขาสีกว้างๆ เอาตีนขวางธรณี นั่นล่ะญิงอัปปีอย่าสะเอามันมาสอน ญิงได้อูทูนานะหมาสอนยากหลับเอ้ย ญิงได้อูทูนานะหมาสอนยาก ปากเกินมีแต่ปอย พอเสียมตำสากุล เป็นหยังหมอลำบุญจันทร์เจ้ามาเบิ่งข่อยคักแท้ ข่อยงามกว่าเมียเจ้าอยู่เด้เนาะ <laughs> เจ้าอย่าว่าข่อยกินจิกเลย ข่อยบ่มีผมขี้คร้าน แดงก็บ่แดง มันสิหงอกเบิดแล้วเดี๋ยวเนี้ย เจ้าเบิ่งคักๆ นั่นล่ะ ส้มล้อมหน้าหูตาบ่ปลอดโปร่ง อย่าเอาเด้อ เด้อลูกหลาเด้อ เด้อหลาเด้อ ส้มล้อมหน้าหูตาบ่ปลอดโปร่ง นี่นักบอกเพิ่นนะชาวบ้านว่าเพิ่นสั่ง บอกว่าอย่าอื้อว่าโดย เอ๊ะ เด็กน้อยสองอันนี้มาเว้ายากแท้ นั่นล่ะเพิ่นจังบอกว่าเฒ่าเอ้ย ว่าซั่นว่านา เพิ่นบอกเจ้าวางใด หญิงใดคิงยับยันตาโปหลังกงอย่าเอาเด้อ หญิงใดคิงยับยันตาโปหลังกง ดากลงต้นขาสั้นบ่เกิงคิง หญิงแนวนั้นมันกินดีด่าบ่เจียด จังว่าความเกียจคร้านสามบ้านบ่เกิงมัน หญิงใดนั่นแข่งเป็นลำมานาก็อย่าเอาเด้อพี่น้อง แกงปั้นปั้น คันนกกระจอก บอกได้ก็บ่ฟัง นั่นล่ะเพิ่นว่าหญิงใดนั่นแข่งเป็นลำมานา ตาเป็นตาไก่ป่า ตาซองพุง คือผู้สาวเก่าบ่ใหญ่ปืน สมน้ำหนามบ่ ไปบ่ถืกซองหลาย เขาสิล่อเอาอีหยังบุ เขาเอิ้นคนตาซองพุง ปากบ่ขอบพร้อมอยู่ แต่ว่าคันมันย้องข่อยนี่ล่ะ ย้องลาวทำอิดก็ได้ ข่อยไปย้องอยู่บ้านแค่บ้านตำแง่พุ้นหรอก ข่อยก็ว่าแต่สิบ่ขึ้นไว้ว่านั่น ก็ขึ้นไปขึ้นมาลำเอาแม่นๆ อีหลีตัว นั่นล่ะเพิ่นจังได้บอกว่าจั่งซั้นล่ะ เฒ่าจันเฒ่าหลาดเอ้ย บาดเนี่ย หญิงใดนั่นแข่งเป็นลำมานา ตาเป็นตาไก่ป่า หญิงจังซั่นมันเล่นสู้กับผัว ตายเป็นงัวก็ยังคนเจิงเบิ่ง จังว่าเอาไปหนึ่งก็ใส่ผักกำนิ่งกันตัวใดมากินกัน บ่ลง บ่ลง ย่างไร มันสิตกคักโพดสะดอกบาดเนี่ย อันยิ่งดีเด้ ก็สิเว้าฟ้าวสารูปรูปท้ายให้มันแล้วๆ ง่ายๆ นั่นล่ะเพิ่นว่าคันเอาผัวให้เจ้าเบิ่งหน้าเด้อเฒ่าเด้อ คันซื้อนาให้ซื้อนาฮู้ขี้ เพิ่นว่าซั่นว่า ชายที่ดีก็มีไว้ในตำราเพิ่นก็กล่าวก็มีเบิด หญิงที่ดีก็มีไว้ในตำราเพิ่นก็กล่าวก็มีเบิด หญิงใดตีนมือสวยสูงขาวได้ส่วนตัดมันเบากะม่วนก่อนสิไปจังสี มันหัวแยมแล้วจังจาง เข้าใจเด้อ เกเรท้องคุ้ม